สวัสดีครับพี่พี่ชาว 4442 และอเมริกันออฟโรดสไตล์กลับมาพบกับรายการน้าตินนะครับ รายการดีๆที่มีการแนะนำการรีวิว การตกแต่ง 4x4 4x2 ออฟโรดและการจัดทรงอเมริกันสำหรับวันนี้เป็นอีกหนึ่งเทปดีๆนะครับผมเทนตินจะนำพาพี่ๆที่มีหัวใจชื่นชอบในการจัดทรง 4x4 ออฟโรดและการจัดทรงอเมริกันสไตล์ด้วย American truck นะครับ การตกแต่งในระบบ 4x4 เต็มสูบของวีโก้ฉายาสุดหล่อในตำนานใน นามของต้นสายปลายน้ำจะเป็นยังไง แพงจัดขนาดไหน อลังการไหม และของแต่งมีราคาเท่าไหร่ มาชมกันครับ เดี๋ยวน้าตินจะเล่าให้ฟัง มาดูกับชิ้นงานที่เรียกว่างานปั้นสำหรับน้าตินนะครับ รถคันนี้ถือว่าเป็นงานปั้นชั้นดีเลยนะครับ เริ่มต้นตัวรถนะครับ เป็นรถวีโก้ปี 2011 นะครับ ที่มาในทรงเตี้ยจากโรงงานเดิมๆเลย และก็มีเครื่องในอัตราทรงพลังใน 3,000 นะครับ ซึ่งในยุคนั้นจนถึงปัจจุบันนะครับวีโก้ก็ยังมีหน้าตาที่หล่อเหลาไม่ตกเทรนด์และยังเป็นที่นิยมอยู่มากมายทั่วท้องตลาดเมืองไทยนะครับผม รถคันนี้ได้ทำการสรรสร้างปั้นขึ้นมาอย่างที่บอกในข้างต้นนะครับ ในระบบเครื่องและในระบบชุดยกนะครับ ที่มีการเสริมแหนบเพลาด้านหลังนะครับ upsize ขึ้นมาในระบบ 7 นิ้วกันเลยทีเดียวนะครับ มาดูที่ช่วงล่างนะครับ มีความเพิ่มเสริมเติมแต่งมากขนาดไหนนะครับ เริ่มกันที่โช้คเลยนะครับ ด้านหน้าใช้โช้คระบบ Hobbit Sub Tank Side Up Down นะครับของ KK1 ในระบบ 60 มิลลิเมตรกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนด้านหลังเช่นกันครับ มาในระบบ sub tank ของ Hobbit นะครับ งานดีที่มี sub tank สวยๆ ติดตั้งแนบตัว body ถังได้อย่างสวยงามและลงตัวนะครับ แต่ด้านหลังมาในระบบ 50มิลลิเมตรนะครับ อันนี้บอกตรงนะมีความนุ่มหนึบแข็งแรงกระชับ ย่านความเร็วก็ไม่ย้วย สุดยอดเลยครับลูกพี่ และด้านหน้าได้ทำการติดตั้ง snorkel ทรงสวยซาฟารีนะครับ ด้านหน้ากระจังมีไฟ daylight spotlight 7 นิ้ว และด้านหน้านะครับกับชุดยกงาน body handmade นะครับ ตัวนี้เป็นงานปั้นและสรรสร้างขึ้นเองของคุณพี่ต้นน้ำนะครับผมสวยงามมากนะครับผมในการทำสีเหลืองให้ตัดกับสีตัวรถ อันนี้นะครับเป็นงาน handmade ที่ดูทรงพลังและแข็งแรง หลายหลายท่านได้หยิบจับกับค่ายนี้ไปใช้งานกันแล้วนะครับ ลงตัวครับ ส่วนกันชนด้านหน้าครับ คุณพี่ต้นน้ำหรือคุณพี่ต้นสายปลายน้ำของเรานะครับน้าตินขออนุญาตเรียกว่าคุณพี่ต้นน้ำละกันนะครับผมได้เลือกใช้งานสวยๆเหล็กหนาๆของจังเกิลนะครับ ที่ได้ทำการติดตั้งสามเขาขึ้นมาเอง งานนี้นะครับ เรียกว่าให้ลงตัวกับรูปลักษณ์ที่โค้งมนและหน้าหล่อๆของวีโก้ครับ และต่อเติมไซเรียวโอบแก้มด้านหน้า ลงตัวอีกแค่งาน ด้านหลังนะครับผมได้มีการติดตั้งกันชนงาน handmade งานปั้นงานสร้างรถคันนี้จะมาในโทน 20% งานปั้นงานสร้างขึ้นมาเองนะครับที่ให้รูปลักษณ์ลงตัวทรงโอบท้ายกันการปีนป่ายของธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นเนินโขดหินหรือเนินดินเนินโคลนนะครับและการเฉี่ยวชนบนท้องถนนดำในทางเฮตเรนนะครับสวยงามและลงตัวที่มีรูปทรงโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์อีกหนึ่งงานครับ ชมกันไปจนลืมเลยนะครับว่ารถคันนี้เป็นรถ body ตัวเตี้ยครับแน่นอนครับรถคันนี้เป็น 2WD นะครับแต่มีการติดตั้งอาวุธลับนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านล่างและที่สำคัญที่จะไม่แนะนำก็คงจะเป็นไปไม่ได้เด็ดขาดนั่นคือ winch นะครับคุณพี่มีมาพร้อมเลยไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังไปกันที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับคุณพี่ได้เลือกใช้งานของวอนนะครับผมเป็นงานระบบ 13,500 ปอนด์กันเลยทีเดียวนะครับมีความแน่นหนาคงทนของลวดสลิงมีการจับรอบได้ดีนะครับในระบบมอเตอร์อันนี้สุดยอดนะครับตัดไปที่ด้านหลังเลยนะครับคุณพี่ก็มีมาเหมือนกันในระบบ 12,000 ออนด์นั่นก็คืองานของ ADM งานชั้นดีที่ตลาดไทยเลือกใช้ครับ และตัดกลับมาที่ล้อนะครับผมเมื่อยกขึ้นไป7นิ้วนะครับแน่นอนครับต้องใช้ล้อไซส์ใหญ่ไซส์จัมโบ้ที่ให้ดูเต็มสมเต็มตานะครับ รถคันนี้มีการเลือกใช้ล้อมาหลายไซส์หลายขนาดนะครับในปัจจุบันเดี๋ยวน้าตินจะยกตัวอย่างมา2ยี่ห้อแล้วกันนะครับที่เสริมความหล่อนั่นก็คือยาง BF Goodrich KM3 บวกกับล้อเลนโซ่ลายหยดน้ำสุดคลาสสิกนะครับแต่ปัจจุบันนาต้นน้ำนะครับได้เลือกใช้ยาง Cooper Discovery STT Pro นะครับผมในระบบ 31575R16 นะครับประกบคู่สอดใส่กับล้อคราวงานไทยในทรงเบเล่สุดคลาสสิกอันนี้สวยงามไม่ลงตัวนะครับเต็มซุ้มเตะตาดีเหลือเกินส่วน body balance นะครับผมรถคันนี้เลือกใช้คิ้วโป่งล้อในขนาด9นิ้วนะครับมาในทรง คิ้วโป่งล้อที่มีหมุดเย็บผิวเปลือกส้มดุดันนะครับเสริมสร้าง body balance ให้ดูยิ่งใหญ่อวบอิ่มนะครับตัดไปที่บนขอบด้านหลังกระบะนะครับได้เลือกใช้ roll bar ทรงเองงาน KS นะครับที่มาพร้อมกับตะแกรงเหล็กสุดหนางาน2ชั้นนะครับที่ด้านหลังเอาไว้รองรับสัมภาระหรือขึ้นไปนั่งชิลดื่มน้ำเก๊กฮวยชื่นชมธรรมชาติและบรรยากาศหลักล้านสุดยอด เจ๋งจริงๆครับรถคันนี้น้าตินต้องขอชื่นชมเลยนะครับและขอขอบคุณสำหรับพี่ต้นสายปลายน้ำและคุณพี่ต้นน้ำนะครับที่มอบความอนุเคราะห์ให้น้าตินใช้ประกอบในรายการน้าตินโชว์รถ ในช่องอัศราวุธมณีรัตน์นะครับน้าตินต้องกราบขอบคุณภาพรถสวยๆจากคุณพี่ต้นน้ำเป็นอย่างยิ่งครับขอบพระคุณครับ และสุดท้ายนี้นะครับน้าตินต้องกราบขอบคุณพี่เพื่อนน้องนะครับที่คอยเข้ามาให้กำลังใจโดยการรับชมและกดไลค์กด Subscribe ให้กับน้าตินนะครับน้าตินมีความรู้สึกยินดีและขอเชิญชวนพี่เพื่อนน้องทุกๆท่านนะครับเดินทางสู่โครงการ 1,000 Subscribe กับช่องอัธราวุฒิมณีรัตน์เจริญตาในรายการน้าตินโชว์รถไปด้วยกันนะครับผมขอบพระคุณทุกแรงใจนะครับน้าตินสัญญาว่าจะทำแต่คลิปดีๆออกมาสำหรับวันนี้จากลากันไปกับภาพรถของคุณพี่ต้นสายปลายน้ำนะครับผมขอทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่จนและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ